ใช่กัน มันไปหกมันไปกาแฟ สอง มาม่า นี่หก หกหกครับสอง สี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าโอเค
20 บาท5แพ็ค
ซุปเปอร์5เชนหนึ่งสองสามสี่ห้า นกแก้วห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ครับหาเจ้า
หมอจุฬาโอเค
มาแล้ว
หาดำ มามี่โกโก้อย่างละสอง
เออบอกสี่ ห้าสอง
เม็ดกาแฟตัวหนึ่ง
เจ็ดสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12ครับ
หก ผงชูรส5 บาท
แค่วันครับ
28 บาทสอง
สองครับ
เม็ดหกขวด
นี่ต้องปิดขายก็อยู่ดีวะ
เม็ดตะตอย5 บาทอยู่นู่น
อ๋อ
10 บาททีโอสอง
เข้าตู้แล้วหนึ่ง
ที่นึงวะจะแบบ เราหนึ่งวะ
เข้าตู้แล้วนะ
อ๋อครับ
เจ้าเพื่อนจมลงมาจะมาได้ดิ นี่กระป๋องเขียวถาดนึงเครื่องรถ
เดี๋ยวยังไม่มา
นี่กระป๋องเขียว เดี๋ยวนี้กระป๋องเขียวแล้วนี่ก็เดี๋ยว
ต้องเถอะครับ
จ้ะ ไม่มีบุหรี่
น่าจะโอน
สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะเราก็ได้ไลน์ไปสั่งของนะคะที่ ร้านส่งใกล้บ้านนะคะ ค่ะ ก็จะมี จำนวนเท่านี้ละค่ะ รายการที่เราไลน์ไปสั่งนะคะก็จะมีมาม่า กาแฟ ก็มีเครื่องดื่มนิดหน่อยค่ะ มาดูยอดเงินของวันนี้ค่ะเพื่อนๆ 6,481 บาทค่ะ มาม่าหมูสับรุ่น10ซองนะคะเหลืองๆเนี่ยค่ะ มา52อย่างอื่นก็ ยังไม่ขยับน นะคะ ช่วงนี้ ยังไม่ขยับค่ะ กาแฟเขียว 355 นะคะ แลคตาซอย 279 รุ่น 10 บาท เบียร์ลีโอ สั่งมาแค่2ลังค่ะ ร้านเราไม่ค่อยขายเครื่องดื่มเยอะนะคะ ไม่เน้น 609 บาทนะคะ สั่งมาแค่2ลังค่ะเพื่อนๆ แล้วก็โอนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะสั่งสินค้า ที่มีใบ ออก ชื่อบริษัทแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรา นำไป ทำค่าใช้จ่าย จริงนะคะ ในการยื่นภาษีนะคะ เพราะว่าของเราก็เป็นร้านธงฟ้านะคะ แต่ ไม่ได้จดแวต 7% นะคะ แต่เราก็จะ เรียกสั่ง สินค้ากับ ตัวแทนจำหน่ายที่มีเอกสารรองรับแบบนี้นะคะ เต็มรูปแบบนะคะ หรือจะขอแวต 7% ภายหลังก็ได้ค่ะ แต่ร้านเรายัง ไม่ได้จดแวต นะคะ เราก็ใช้ใบนี้ยื่นก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ยังไม่มี ของขึ้นนะคะ ก็เป็นปกติอยู่นะคะ ค่ะ ของแค่นี้นะคะเพื่อนๆ 6,481 บาทนะคะ <laughs> ของก็ยังไม่ลดเท่าไหร่ โอ้ยลืมสั่งไอ้กะทิมา กะทิรุ่น 25 บาทหมดแล้วลืมสั่ง สั่งบ่อยมากค่ะเพื่อนๆอาทิตย์ละ2ครั้ง เดี๋ยวอันนั้นอันนี้หมดเนาะสินค้าหลากหลายรายการโอ้ยขนาดร้านเราไม่ได้ ใหญ่นะเนี่ยแค่ บริหารจัดการเองเอาแบบพอเพียง ยัง ลืมได้ขนาดนี้เลย ถ้าร้านใหญ่จะขนาดไหน <laughs> ของไม่ค่อยเยอะยังลืมเลยสินค้ามันหลากหลาย พวกซอสนี่ก็ลืมเดี๋ยวใกล้ๆรูดบัตรค่อยสั่งอีกทีนึง เราก็จะสั่งร้าน ส่งใกล้บ้านบ้างกับเซลล์บ้างนะคะ เป็นครั้งคราวไปนะคะเพื่อนๆ อันไหนที่ขาดเราก็จะสั่งร้านส่ง อันไหนที่เซลล์เข้ามาเราก็ไม่ได้สั่งร้านส่งนะคะ เราก็จะสั่งกับเซลล์อย่างพวกของบริษัทบีทอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสั่งกับเซลล์ พวกคอเกตก็จะสั่งกับเซลล์ค่ะ พวกรีจอยก็จะสั่งกับเซลล์ค่ะ นะคะ เราไม่ได้ซื้อของกับร้านส่งหมดซะทุกอย่างนะคะ ก็จะมีเซลล์วิ่งผ่าน เพราะของเรามันเป็น ร้านอยู่ในเทศบาลค่ะ เป็นเส้นหลัก เซลล์ก็จะสามารถ ผ่านได้ นะคะ เป็นเส้นหลัก ผ่านได้รถใหญ่ผ่านได้แหละค่ะ ก็เลยแบบดีนิดนึงค่ะ ไม่ต้องดิ้นรนออกไปซื้อของข้างนอก ถ้าร้านเพื่อนๆอยู่นอกเขตเทศบาลก็จะลำบากนิดนึง เพราะว่าบางทีเซลล์เขาอาจจะไปไม่ถึงนะคะ อาจจะไม่ถึง ถ้าเป็นร้านแบบ ไกลออกไปเนาะค่ะ ของเรา ดีค่ะ ที่อยู่ในเทศบาลก็เลย ได้เปรียบนิดนึง ไม่ค่อยได้ออกไปซื้อของนะคะ อย่างแมคโครอะไรก็ไม่เคยไปนะคะ แต่ก่อนก็เคยไปแมคโครค่ะ นานมากๆแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปค่ะ มีร้านส่งขนาดใหญ่ใกล้บ้านก็สบายค่ะ เพราะว่า เราไลน์ไปรู้จักกันเขาก็เชื่อมั่น เราก็จะสร้างเครดิตดีๆ เราก็จะไม่ค้างเขา 3 วันแล้วก็โอนเงินไปให้เขา บางทีเราพร้อม เรื่องการเงินเขามาเงี้ย ลงปั๊บเราก็โอนไปเลย บางทีก็จ่ายเป็นเงินสด ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเครดิตกัน เขาก็ มาส่งเรา เราไว สั่งเช้าได้เย็นสั่งเย็นก็ได้ช่วงบ่ายๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เกิน2 วันก็ได้ของเนาะ เราก็พยายามสร้างเครดิตไว้นะคะ กับ ร้านขนส่ง ร้านส่งของขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเราไม่สร้างเครดิตเขาก็จะ ไม่ค่อยมาส่งของให้เรา พยายามรักษาฐานตัวเองแล้วก็ฐานลูกค้าไว้เยอะๆนะคะเพื่อนๆ ขายของชำนี่ก็ บางทีก็ ร้านมันเยอะเนาะค่ะเนาะ ร้านมันเยอะขึ้นเยอะขึ้น เราก็ทำใจก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ก็ทำใจอย่างเดียว <laughs> ทำใจอย่างเดียว พยายามรักษาฐานตัวเอง ไว้ดีๆ <laughs> พนักงานเลียงเล <laughs> พนักงานเลียงเล ร้านเราขนมก็จะไม่ค่อยเน้นนะคะ เน้นนิดหน่อย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามและรับชมคลิปมาตลอดนะคะ ค่ะไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ